วันนี้ผมขอมาลองฟิวดูบ้างนะทุกคนก็การฟิวก็คือการเอาสัตว์เลี้ยงต่างๆมาทำการรวมกันผสมกันหรือยังไงก็แล้วแต่ก็คือเพื่อให้ได้ตัวใหม่ๆพอจะสามารถดูไว้เป็นแนวทางได้นะทุกคนโดยวันนี้เนี่ยผมจะเอามาเอาทุกตัวเลยมาผสมที่มันผสมได้นะเพราะว่าตัว mythic เนี่ยมันไม่สามารถมาทำฟิวมาทำแบบนี้ได้นั่นเองมันจะเป็นแค่ตัวพวก Legendary ตัวธรรมดาตัวอะไรทั้งหลายเนาะ ก็ดูที่ผมผสมไปก็สามารถไปลองทำตามกันได้นะทุกคนแต่ว่าผมต้องบอกตอนนี้ไว้ก่อนนะว่าเออมันค่อนข้างเนี่ยมีความเสี่ยงเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยบางทีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ตายตัวแบบผสมอย่างนี้แล้วมันจะออกมาอย่างนี้เสมอไปนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนก็คือต้องทำใจไว้เลยว่าตัวไหนที่เอามาเล่นแร่แปรธาตุมาฟิวอะไรพวกนี้เนี่ยตัวตอนนั้นอาจจะเออก็ทำใจไว้ประมาณนึงว่ามันอาจจะเสียได้นะทุกคนแต่ถามว่าสูตรคร่าวๆมันพอมีไหมมันก็พอมีอยู่บ้างนะทุกคน อ่ะอันนี้ผมลองให้ดูนะทุกคนอย่างอ่าได้ตัวนี้เนาะ สี่ร้อยสามสิบสาม บี เป็น Legendary ผมอาจจะไม่พูดชื่อสัตว์เลี้ยงนะทุกคนเพราะว่าสัตว์เลี้ยงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนมันชื่ออะไรบ้างนะมันมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยแต่ก็ดูๆไว้แล้วกันทุกคนอ่ะอันนี้ผมจะลอง สองร้อยเก้า บี เฮ้ยมันก็ได้โอเคอยู่แล้วทุกคนก็อาจจะลองสุ่มสักทีนึงอาจจะลองมาผสมสักทีนึงถ้าแบบมันไม่ได้อะไรวันนั้นก็อาจจะไม่ได้แต่ถ้าวันไหนได้มันก็บางทีมันก็จะมีซ้ำๆแบบที่ผมให้ดูวันเนี้ยอ่ะผมขอลองตัวนี้ดิ ตัวอ่ะตัวนี้ไม่สามารถผสมได้ทุกคนอ่ะบางตัวมันก็มีผสมไม่ได้เหมือนกันอย่างตัวพวกนี้มันน่าจะเป็น Legendary แล้วมันน่าจะไม่มีอะไรไปให้ผสมละ อ่ะงั้นผมมาลองเป็นตัวไหนดีทุกคน อ่ะอันนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นครอกโคไดสีทองนะครับทุกคน ได้เป็นแมวตัวนี้เลยทุกคน Hacked Cat นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะทุกคน อ่ะกดไปสามตัวนี้นะครับ ไหนได้เหมือนเดิมไหม นี่ ครั้งนี้ได้เป็นเอ่ออะไรอ่ะ Hexigator เฮ้ยเหมือนจะดีกว่า Hack Cat นะทุกคน <laughs> เห็นไหมผมบอกแล้วมันไม่ตายตัวบางทีอาจจะได้ห่วยกว่านี้อีก ก็แต่จริงๆตัวที่มันเทพๆหน่อยผมแนะนำว่าพวก Legendary เนี่ยมันก็พอผสมได้นะทุกคนมันจะค่อนข้างที่จะเสถียรกว่าแล้วก็ออกมาเป็นตัวที่ดีจริงๆอะแต่ว่าถ้าตัวธรรมดามาผสมอะบางทีนะทุกคนมันจะได้ตัวที่กากลงแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นทองเวอร์ชั่น rainbow ที่แบบว่าพลังเยอะกว่าตัวธรรมดาซึ่งถามว่าขาดทุนไหมถ้าเกิดว่าต้องถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบต้องการสัตว์เลี้ยงที่เอ่อจะใช้แบบต้องการที่จะใช้แบบตัวพลังเยอะๆอ่ะก็สามารถมาทำได้แต่ว่ามันก็จะลดระดับลงแล้วก็จะไม่สามารถต่อยอดได้เท่าเดิมเลยประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้อันนี้ผมจะให้ดูอ่ะคร่าวๆนะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวต่ำลงไปเรื่อยๆกันเลยดีกว่าก็อันนี้ก็จะเป็นตัวไข่เอ่อตัวตู้อันสุดท้ายนะทุกคนจะไล่ลงไปเรื่อยๆผมจะมีทั้งหมดสองตู้สุดท้ายนี่แหละที่จะเอามาทดลองในวันนี้ อ่ะตัวนี้เป็นตัวธรรมดาเลยทุกคน อ่ะปึ๊บผสมไป ไหนตรงนี้อะไร Hack Cat อีกแล้วครับทุกคน Hack Cat ก็ตัวนี้ในมุมมองผมมันก็พอใช้ได้อยู่นะทุกคนมันจะเป็นตัวประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่า B ก็คือดีกว่าซานต้าในอัปเดตที่แล้วมาหน่อยก็อาจจะ <laughs> ก็มันก็พอได้แหละแต่ว่ามันอาจจะสู้พวก mythical ที่เทพๆยังไม่ค่อยได้ซะทีเดียวเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่า mythical ในอัปเดตนี้มัน โอ พี เวอร์นะทุกคนแต่ว่าตัวพวกนี้ก็ผมว่ามันก็โอเคเหมือนกันทุกคนมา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 ขอลองอีกรอบหนึ่งนะทุกคนสามตัวนี่อันนี้ก็วันนี้มันค่อนข้างตายตัวนะทุกคนวันนี้ก็จะออกมาเป็น Hack Cat Hack Cat รัวๆเลยแต่อย่างที่ผมบอกบางทีอีกวันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ก็โอเคประมาณนี้แหละอ่ะขอลอง Hack Cat สีทองดิ Hack Cat สีทอง ได้ Hack Cat rainbow ทุกคน เอ่อแมว Hack พวกนี้พอผสมได้ไหมนี่ผสมได้อยู่ แต่ว่ามันอ่ะลองอีกทีนึงอ่ะครั้งนี้ผสมไม่ได้ละ <laughs> เฮียก็ขอไม่ลองตัวทองมากแล้วกันเดี๋ยวไปลองตัว Legendary ตัวต่อไปเลยดีกว่าก็นี้เป็น Legendary จากตู้สุดท้ายนะทุกคนมาเลยก็เราจะลองตัวธรรมดากันบ้างเริ่มจาก Legendary แล้วก็จะลงไปเรื่อยๆสามตัวลองดูก็นี้ผมก็ออกค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนจะสังเกตว่าก็มี Legendary อยู่ประมาณนึงอ่ะฟิวเลยดีกว่า ได้จระเข้ทุกคนแต่เป็นตัวทองเนี่ยผมบอกแล้วบางทีมันจะออกมาอย่างนี้แหละจระเข้เนี่ยมันกากกว่านะทุกคนอ่ะเห็นไหมจระเข้ตัวทองเนี่ยมันจะกากกว่าตัว Legendary ตะกี้แต่ว่ามันจะให้มาเป็นตัวทองอะไรเงี้ยก็คือเราจะต่อยอดได้น้อยลงนี่แหละแต่ว่าเราก็จะมีสัตว์ที่ damage สูงขึ้นใช้ อ่ะอันนี้นี่คือกฎตายตัวอย่างหนึ่งของการฟิวนะทุกคนคือยังไงเอามารวมกันอ่ะเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงที่ damage เยอะกว่าเดิมอยู่แล้วด้วยความที่เราเอาตัวมารวมกันแต่บางทีมันอาจจะเป็นตัวที่คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยสามารถไปต่อยอดได้เท่าไหร่อย่างบางทีอาจจะได้ตัวกากที่มันเป็น rainbow เลยอะไรเงี้ย อ่ะก็ไว้เป็นแนวทางทุกคนแล้วบางบางอันมันก็ไม่ได้จะแบบว่าขึ้นแบบว่า damage ขึ้นแบบเยอะขึ้นอะไรมากเลยทุกคนแล้วก็อาจจะเสียสัตว์เลี้ยงฟรีได้ก็เมื่อก่อนนี้ผมก็เคยเล่นฟิวบ่อยเหมือนกันก็ช่วงที่เกมมันออกมาใหม่ๆแล้วผมก็เสียสัตว์เลี้ยงไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยอ่ะขอลองอันนี้อีกรอบหนึ่งสิมันจะได้หรือเปล่า อ่าโอเค ก็ Crocodile นะทุกคนจระเข้ตัวทองโอ้ยอันนี้เหมือนจะดีนะทุกคนได้เป็นเห็นไหมผมบอกแล้วตัวที่มันดีๆหน่อยบางทีมันก็จะออกมาได้ก็เป็น Hack Cat นะทุกคนตอนนี้ผมมี Hack Cat เยอะมากๆเลยนะ <laughs> นี่เลย Hack Cat <laughs> ผมบอกเลยอัปเดตนี้สัตว์เลี้ยงพัฒนาไปค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะอัปเดตที่เราตัวที่มันเทพที่สุดเลยอ่ะก็คือซานต้านะซึ่งซานต้าเนี่ยอยู่ในรูปของ rainbow เป็นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บี แล้วก็อันนี้มัน หนึ่งร้อยหกสิบ บี แล้วว่าสำหรับ Hack Cat ก็คือแบบสูงกว่าตัวที่เทพที่สุดในอันก่อนแล้วแล้วก็อะไรนะตัว mythical ตัวใหม่อ่ะเกือบสองทีในรูป rainbow ถ้าเกิดว่า Dark Matter ก็ห้าทีแล้ว มาขอลองผสมอีกทีนึงดิเอ่อข้ามตัวทองมาก่อนแล้วกันทุกคน ก็มาดูตัวเขียวพวกนี้ตัวพวกนี้ก็ออกค่อนข้าง <laughs> ออกเยอะแล้วแหละทุกคน เป็นตัว epic นะทุกคน ก็โมเดลก็สวยอยู่ ก็มาเดี๋ยวมาลองสามตัวหกตัวแล้วกัน ขอลองจากสามตัวก่อนนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็น epic สามตัว Hexigator นั่นเอง ปึ๊บ อ่าได้แมว rainbow นะทุกคน แมว rainbow นี่ก็จะระดับต่ำกว่า Hexigator ตัวทองนะ damage ก็สูงกว่าด้วยความที่เป็น rainbow เฮ้ยทุกคนร้านค้ามาในเซิร์ฟวีอ่ะ โอเคเลยทุกคนมามามา มากดรัวๆทุกคน แม่เพชรหมดละ โอ้โห อดเลยทุกคน ยังเหลืออยู่นะโอ้ก็น่าเสียดายนิดนึงนะ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะลองให้ดูอีกรอบนึงนะตะกี้เป็นแมว rainbow ใช่ไหม ถ้าผสมอีกรอบนึง น่าเห็นไหม ครั้งนี้เป็น Legendary อ่ะ ผสมสามทีอีกรอบนึง ครั้งนี้เป็นอีกอย่างนึง อ่ะสามทีอีกรอบนึงดิ อ่ะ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 โอเค เป็นแมว rainbow แล้ว แต่เห็นไหมผมบอกแล้วบางทีมันไม่ตายตัวบางทีถ้าโชคดีอาจจะได้ดี อาจจะไม่ดี อ่า อันนี้จะเป็นตัวแมวนั่นใช่ไหมอ่ะหกตัว อ่ะสิบสองตัวไปเลยทุกคน สิบสองตัวไหวไหม ไม่ได้ทุกคน สิบสองตัวเยอะเกินไป งั้น สักสิบเอ็ดตัวพอได้ไหม สิบเอ็ดตัว ปึ๊บ อ่า ออกมาได้เป็นจระเข้ crocodile ทุกคน ก็นี่แหละทุกคน คือทุกตัวมันก็ไม่สามารถตายตัวไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่ามันจะออกมาตัวไหน มันก็แล้วแต่โชคเราด้วยนะทุกคน มันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยง แต่ว่าบางครั้งมาเล่นเครื่องนี้ก็คุ้ม บางครั้งก็ขาดทุนย่อยยับ ก็แนะนำว่าอย่าเอาสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าเราแบบหวงมากๆมาเล่นอ่ะ เพราะว่าเราอาจจะเสียไปได้นะทุกคน อ่ะเห็นไหม อันนี้จะเป็นอะไรตัวทองตัวนี้ ก็พอได้อยู่ อันนี้ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ มาลองอีกรอบหนึ่งดิ เดี๋ยวมาลองกับตู้อีกอันหนึ่งบ้างดีกว่าทุกคน ก็นี้ไม่ใช่ตู้ประตูลับนะทุกคน จะเป็นตู้สุดท้าย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น Legendary ใช่ไหม โอ้โห เอเลี่ยนกันเลยทีเดียวทุกคน เอเลี่ยนอันนี้นี่เก่ามากแล้วทุกคน อันนี้ก็จะประมาณ หก บี เนาะ ผมเอาตัว Legendary สี่ บี มาผสมได้ เอเลี่ยน หก บี ซึ่ง เอเลี่ยน หก บี ตัวนี้เนี่ยมันก็คือมันมันเก่งกว่าเนาะ หก บี แต่ว่ามันเป็น rainbow แล้วเราก็ต่อยอดอะไรไม่ได้ <laughs> โอเคก็คือนี่แหละมันจะได้ถ้าเกิดว่าใช้ตัวที่แบบว่าต่ำพอสมควรละ มันจะได้ตัวที่ต่ำกว่าลงไปอีก แต่ว่าจะเป็น rainbow เป็นรูปของทองอะไรก็ว่าไป ลองดูตัวนี้ทุกคน อ่า อันนี้ได้โดมินัสอยู่นะ โอเคนะ อ่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสุผสมอีกครั้งหนึ่งได้อะไรได้เบลอเอโกนี่เป็น อันนี้ก็เป็นเอโกนี่น่าจะ โอ้โห ผมจำได้เมื่อก่อนผมโคตรอยากได้เลยทุกคน เมื่อก่อนนี่ โอ้โห เป็นตัวมีค่าพอสมควรเลย อ่ะ เห็นไหมอ่ะ ได้อะไร อ่ะ มาลองเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมเริ่มมั่วละ เริ่มมั่วละ <laughs> เริ่มมั่วละ เป็นไง อ่ะสามตัว ได้อะไรออกมาอีก ได้เอเลี่ยนเห็นไหม เห็นไหมพอตัว พอที่แบบว่าตัวต่ำลงไปเห็นไหม มันจะออกมาแบบ โอ้โห แล้วแต่ดวงมากเลยอะพอตัวที่ลดระดับลงมาเรื่อยๆเนี่ย ความเสถียรมันจะค่อนข้างต่ำแล้วนะ แล้วมันจะ เห็นไหมมันจะออกมาไม่ค่อยจะเนี้ย แต่ก็อย่างอย่างที่ว่าไปตอนแรกก็ผมก็ไม่สามารถสรุปอะไรได้ในทุกๆอย่างนะ ก็เป็นว่าใครอยากไปเล่นก็ไปเล่นกันได้สำหรับการฟิวนะ ก็คลิปนี้ผมก็อาจจะไม่สามารถเอามาทดลองได้หมดนะครับทุกคน เนื่องจากว่าตอนนี้ ผมก็อัดมาค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วเหมือนกันนะทุกคน ก็คือมันมีสัตว์เลี้ยงค่อนข้างที่จะเยอะเลย ก็ไปลองเล่นกันได้ แล้วก็ดูไอ้ที่ผมทำไว้เป็นแนวทางก็ได้เผื่อใครจะลองไปทำตาม แต่ว่าบางทีก็อาจจะได้แล้วก็อาจจะไม่ได้ ซึ่งไม่สามารถการันตีได้ เพราะว่าแล้วแต่วันแล้วแต่เซิร์ฟแล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าคือบางทีสูตรเดิมเนี่ย วันหนึ่งมันทำได้อีกวันหนึ่งมันอาจจะทำไม่ได้ แต่ว่าส่วนมากมันก็พอทำได้บ้างแหละนะทุกคนก็คือต้องยอมรับความเสี่ยงในสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็ตัวที่เอามาผสมเนี่ยก็ต้องทำใจไว้ประมาณนึงว่ามันอาจจะแบบว่าเสียไปได้ ก็ต้องทำใจไว้ว่าสามารถเสียตัวนั้นได้นั่นเอง แต่ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะพอเห็นภาพรวมละ โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ